กิจกรรมหนึ่งนะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมเองโดยกรมการศาสนานะครับจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติ โดยสนับสนุนให้วัดศาสนสถานสถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆนำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะทางจิตให้แก่เด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปเพื่อให้จิตมั่นคงสงบมีสติสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่องซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยการบรรยายหลักธรรมตามการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาการเจริญจิตตภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นเจริญจิตตภาวนาตั้งสติสมาธิปัญญาจัดนิทรรศการหรือจัดทำองค์ความรู้เกี่ยวกับปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาและกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสมอย่างเช่นกิจกรรมจิตอาสากิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นั่นเองครับ
โดยมีกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2567 ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน 5 ครั้งดังนี้ 1. วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร 2. วัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ 3. วัดถ้ำอภัยธรรม จังหวัดสกลนคร 4. สำนักปฏิบัติธรรมธรรมประทีป จังหวัดชลบุรี และ 5. วัดถ้ำสุมโน จังหวัดพัทลุง กลุ่มเป้าหมายคือเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปจำนวนประมาณ 2 ล้านคนค่ะ